พัฒนาการล่าช้า พัฒนาการ หมายถึง การเปลี่ยนแปลงในด้านทำหน้าที่และวุฒิภาวะของอวัยวะต่างๆ รวมทั้งตัวบุคคล ทำให้สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำสิ่งที่ยากสลับซับซ้อนมากขึ้น โดยทั่วไปพัฒนาการปกติแบ่งออกเป็น สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย เป็นความสามารถของร่างกายในการทรงตัวและการเคลื่อนไหว โดยการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ การใช้มือและตาประสานกันในการทำกิจกรรมต่างๆ สอง พัฒนาการด้านสติปัญญา เป็นความสามารถในการเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆกับตนเอง การรู้คิด รู้เหตุผล และความสามารถในการแก้ปัญหา พัฒนาการด้านภาษา และการใช้มือกับตา เกี่ยวข้องกับพัฒนาการด้านสติปัญญา สาม พัฒนาการด้านจิตใจ อารมณ์ เป็นความสามารถของร่างกายในการแสดงความรู้สึก และควบคุมการแสดงออกของอารมณ์อย่างเหมาะสม รวมถึงการสร้างความรู้สึกที่ดี นับถือตนเอง สี่ พัฒนาการด้านสังคม เป็นความสามารถในการสร้างความสัมพันธภาพกับผู้อื่น สามารถช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน และพัฒนาการด้านจิตวิญญาณ ซึ่งหมายถึงการรู้คุณค่าของชีวิต สิ่งแวดล้อม คุณธรรม ความรู้ผิดชอบชั่วดี และความสามารถในการเลือกดำรงชีวิตในทางสร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม พัฒนาการล่าช้า หมายถึง ความล่าช้ากว่าเด็กปกติในวัยเดียวกัน ที่สามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ เช่น เด็กอายุ ยี่สิบ เดือน แต่ยังเดินไม่ได้ ในขณะที่เด็กปกติเริ่มเรียนรู้ที่จะเดินและเดินได้ในช่วงอายุ เก้าถึงสิบห้า เดือน พัฒนาการล่าช้าอาจพบเพียงด้านใดด้านหนึ่ง หลายด้าน หรือทุกด้าน และพัฒนาการล่าช้าในด้านหนึ่ง อาจส่งผลให้พัฒนาการในด้านอื่นล่าช้าด้วยก็ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดพัฒนาการล่าช้า หนึ่ง พัฒนาการโรคพันธุกรรม เด็กจะมีพัฒนาการล่าช้ามาตั้งแต่เกิด หรือสังเกตได้ชั่วระยะไม่นานหลังเกิด มักมีลักษณะผิดปกติแต่กำเนิดร่วมด้วย กลุ่มอาการดาวน์เป็นความผิดปกติของโครโมโซม ซึ่งเป็นสาเหตุของพัฒนาการล่าช้าที่พบบ่อยที่สุด มีข้อสังเกตว่าในปัจจุบันมีโรคทางพันธุกรรมหลายโรค ซึ่งมีลักษณะจำเพาะ และการตรวจโครโมโซมด้วยวิธีธรรมดามักให้ผลปกติ สอง โรคของระบบประสาท เด็กพัฒนาการล่าช้าส่วนใหญ่มักมีอาการหรืออาการแสดงทางระบบประสาทร่วมด้วย ที่พบบ่อยคืออาการชัก และความตึงตัวของกล้ามเนื้อผิดปกติ ในกรณีที่เด็กมาพบแพทย์ด้วยพัฒนาการล่าช้าและมีอาการชัก ควรถามประวัติโดยเฉพาะอายุที่เริ่มมีพัฒนาการล่าช้า และตรวจร่างกายอย่างละเอียด สาม การติดเชื้อ โรคในกลุ่มนี้ที่สำคัญคือการติดเชื้อตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เด็กมักมีน้ำหนักตัวแรกเกิดน้อย ศีรษะเล็กกว่าปกติ อาจมีตับม้ามโต การได้ยินบกพร่อง และต้อกระจกร่วมด้วย นอกเหนือจากการส่งซีรั่มเพื่อตรวจหาหลักฐานการติดเชื้อ สี่ ความผิดปกติเกี่ยวกับเมตาบอลิซึม โรคที่ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขไทย คือ ไทรอยด์ฮอร์โมนในเลือดต่ำ ในกรณีที่เป็นมาแต่กำเนิดและไม่ได้รักษาก่อนอายุ สองถึงสาม เดือน เด็กจะมีระดับสติปัญญาต่ำกว่าปกติอย่างถาวร ซึ่งแก้ไขไม่ได้ แม้จะให้ไทรอยด์ฮอร์โมนในภายหลัง ห้า ภาวะแทรกซ้อนระยะแรกเกิด ภาวะที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาการล่าช้าที่พบบ่อยคือ การเกิดก่อนกำหนด น้ำหนักตัวแรกเกิดน้อย และภาวะขาดออกซิเจน ปัจจัยดังกล่าวอาจไม่ใช่สาเหตุโดยตรงของโรค เช่น น้ำหนักตัวแรกเกิดน้อย เป็นอาการแสดงของการติดเชื้อในครรภ์ หก สารเคมี ตะกั่วเป็นสารที่มีผลกระทบต่อเด็ก และมีการศึกษามากที่สุด ส่วนหนึ่งอาจเกิดจากประชาชนทั่วไปมีโอกาสได้รับสารนี้ในชีวิตประจำวันมากกว่าชนิดอื่นๆ ผลกระทบที่มีการศึกษากันมากคือ เมื่อเด็กมีระดับตะกั่วในเลือดสูงสะสมเป็นเวลานาน จะทำให้มีระดับสติปัญญาต่ำกว่าคนอื่นทั่วไป เจ็ด การเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม รวมทั้งการขาดสารอาหาร ปัจจัยข้อนี้แม้จะมีผลกระทบต่อพัฒนาการตามวัยของเด็ก แต่มักไม่รุนแรง ดังนั้นหากเด็กมีพัฒนาการล่าช้าค่อนข้างมาก ควรตรวจค้นหาสาเหตุอื่นร่วมด้วยเสมอ แนวทางในการดูแลรักษา หนึ่ง หาสาเหตุที่ทำให้พัฒนาการล่าช้า โดยมาพบกุมารแพทย์ และแพทย์ด้านพัฒนาการเด็ก เพื่อทำการประเมินพัฒนาการเบื้องต้น และหาสาเหตุด้วยเสมอ ทั้งนี้เพราะเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าส่วนหนึ่ง อาจไม่สามารถหาสาเหตุได้ ในขณะที่มีบางกลุ่มที่หาสาเหตุได้มากพอควร โดยเฉพาะมีสาเหตุจากความผิดปกติที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ซึ่งจะมีประโยชน์ในด้านการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำในครอบครัว สอง การตรวจค้นหาความผิดปกติร่วม เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าจำนวนหนึ่ง มีความผิดปกติของการรับรู้ทางโสตประสาทด้านต่างๆ รวม รวมด้วย เช่น การมองเห็น การได้ยิน หรือความผิดปกติอื่นๆที่พบบ่อย เช่น ปัญหาการกิน บางคนเป็นโรคขาดสารอาหาร การขาดสารอาหารบางอย่าง เช่น ธาตุเหล็ก จะมีผลโดยตรงต่อการเรียนรู้ในด้านสมาธิและความตั้งใจ สาม การรักษาสาเหตุโดยตรง เช่น การให้ไทรอยด์ฮอร์โมน แม้ว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของปัญหาพัฒนาการล่าช้าจะไม่สามารถรักษาให้หายได้ แต่การที่สามารถสืบค้นหาสาเหตุได้ อาจช่วยป้องกันความผิดปกติแทรกซ้อนที่เกิดภายหลัง หรือป้องกันการเกิดซ้ำในบุตรคนต่อไป สี่ การส่งเสริมพัฒนาการ หลักการคือพยายามทำให้มีวิธีการเดียวกับการเลี้ยงดูเด็กทั่วไปในชีวิตประจำวัน แต่อาจต้องย่อยการฝึกในบางขั้นตอน อย่างไรก็ตาม ถ้าประเมินแล้วพบว่าผู้เลี้ยงดูไม่มีทักษะในการฝึก ควรแนะนำให้มารับบริการในสถานพยาบาล เช่น คลินิกส่งเสริมพัฒนาการ หรือรับบริการในชุมชน อย่างไรก็ตาม หัวใจสำคัญในการกระตุ้นพัฒนาการคือ ผู้เลี้ยงดูเมื่อมารับการฝึกและคำแนะนำตามแหล่งบริการดังกล่าว ควรนำกลับไปปฏิบัติกับเด็กอย่างสม่ำเสมอ เพื่อประโยชน์สูงสุดในการส่งเสริมพัฒนาการ
Kita berkenalan hanya dalam laman muka buku. Kau hantar pesan dan suruh aku terima kamu. Oh, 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 oh. Hatiku rasa sesuatu. Dan apabila kau kata kau mahu jumpa aku, ku gelisah berdebar hati rasa tak menentu. Oh, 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 oh.